สวัสดีครับนักศึกษา หรือผู้ที่สนใจในการเรียนวิชา Statics นะครับ ตอนนี้เรามาถึงข้อที่สำคัญมากๆข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นข้อที่จะทำให้เราสร้างความเข้าใจในเรื่องของระบบแรงในระบบสามมิติ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีความซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ ในส่วนของโจทย์ แล้วก็การทำอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะครับ แต่เราพยายามโฟกัสมันให้ดีนะครับ พยายามโฟกัสมันให้ดี เพื่อที่จะทำข้อนี้ให้สำเร็จแล้วผ่านไปด้วยกันนะ ช่วยช่วยกันนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ย ถ้าพวกเราเนี่ยเรายังไม่ค่อยเข้าใจมากเท่าไหร่ อาจารย์อยากจะให้เราย้อนกลับไปดูโจทย์ข้อที่ผ่านมาก่อนนะครับ เพราะว่าอาจารย์จะค่อยๆปูพื้นมาให้เรานะครับ ให้เราไปดูโจทย์ข้อที่ผ่านมาหรือไปดูข้อแนะนำของอาจารย์ตั้งแต่อาจารย์สอนเกี่ยวกับทฤษฎียังไม่เข้าโจทย์นะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ดูนะ แต่ใครดูมาแล้วเนี่ยถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ เยี่ยมเลย เราก็จะสามารถที่จะเข้ามาถึงข้อนี้ได้ให้เราพยายามไปเข้าใจของเดิมให้มันแน่นก่อน อาจารย์เน้นว่าสิ่งที่เราจะทำให้เราผ่านไปและประสบความสำเร็จได้เนี่ยคือพื้นฐาน เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากให้พื้นฐานของเรามันเป๊ะมันชัวร์ก่อนนะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เราควรที่จะเริ่มทำได้เลย ถ้าเราเข้าใจแล้วนะครับสำหรับคนที่เข้าใจที่ผ่านมาแล้วเนี่ย มาเริ่มพร้อมกับอาจารย์ได้ ส่วนคนที่ยังไม่เข้าใจหยุดไว้ก่อน กลับไปทำโจทย์ข้อที่ผ่านมาให้ได้ก่อนนะครับ แล้วถึงมาถึงข้อนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะงงนะครับ เดี๋ยวเราจะงง อ่ะ มาดู มาดูก่อนว่าสิ่งที่อาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่นี้มันคืออะไรนะครับ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ามันมีแรงอยู่สองแรง เราเห็นชัดเจนอยู่แล้วแหละนะครับ ว่าเป็นแรง เอฟ หนึ่ง อ่า ทำไมตัวใหญ่จังนะครับ เป็น เอฟ หนึ่ง แล้วก็ เอฟ สอง อ่า เอฟ สอง ซึ่ง เอฟ หนึ่ง เนี่ยบอกขนาดของแรงมา และบอกทิศทางมาด้วย อ่า บอกทิศทางตรงไหนครับอาจารย์ ทิศทางนี่ไงครับ สี่สิบห้า ที่ทำกับแกน x หกสิบ ที่ทำกับแกน y หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่ทำกับแกน z นี่คือมันบอกทิศทางเรามาแล้ว เพราะฉะนั้น เอฟ หนึ่ง เนี่ยบอกขนาดและทิศทางเนี่ย เราสามารถเขียนเป็น Cartesian vector ได้จากการคำนวณนะ ส่วน F สอง ของเรา ไม่น่ารักเลยตัว F สอง นะครับ F สอง เนี่ย มันไม่น่ารักยังไงเพราะว่า มันไม่บอกอะไรมา แต่เราก็ทำให้เรารู้ไว้เลยว่าอ๋อถ้ามันไม่บอกเนี่ยโจทย์มันถามแน่ๆนะครับมันถามมันต้องถามเราว่ามันคืออะไร แล้วถ้าโจทย์แบบนี้เนี่ยมันจะต้องบอกแรงลัพธ์กับเรามาแน่นอนถ้ามันไม่บอกเนี่ยเราไม่มีทางหา F สอง ตัวนี้ได้นะครับ มันจะต้องบอกแรงลัพธ์เรามา ว่ามันมีค่าเท่าไหร่และเป็นทิศทางไหนเราก็ต้องมาอ่านโจทย์ดูต่อนะครับ อ่า ตัว F สอง มันไม่ได้บอกอะไรมานะครับ เขาบอกว่าแรงลัพธ์ FR ของเราเนี่ยที่มันได้จาก F หนึ่ง และ F สอง บวกกันเนี่ย จะมีอ่ามันจะวิ่ง ไปทางแกน y เป็นบวกด้วยนะแสดงว่า F สอง ของเราเนี่ยมันจะขึ้นไปทางนี้ถ้าอาจารย์วาดรูปนะครับ ขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไปเนี่ยนะครับ แต่ไม่รู้ไปไปเท่าอ้าวมันบอกด้วยเท่ากับแปดร้อยนะครับเท่ากับแปดร้อยขนาดเท่ากับแปดร้อยนิวตัน นะ หลายคน ไม่หลายคนละบางคนแค่นั้นแหละที่ก็จะงงเอ้าบอกมาอย่างนี้แล้วยังไงต่อ คือถ้าเกิดเราเข้าใจ concept ของมันเนี่ยเราจะเขียนตัวไอตัว FR ออกมาได้เลยว่ามันเท่ากับคำตอบคือ FR ของเราเนี่ย นะถ้าเขียนเป็น Cartesian vector มันจะออกมาได้เลยคือ แปดร้อย เค นะครับ แปดร้อย เค เพราะ ใช่ไหมเดี๋ยวอ๋อมันไปตามแกน y ขอโทษนะครับขอโทษขอโทษจริงๆมันไปตามแกน y นะครับวิ่งไปตามแกน y แรงลัพธ์ของเราวิ่งไปตามแกน y อ่า วิ่งไปตามแกน y เท่ากับ แปดร้อย นิวตัน เป็นบวกด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ไอตัว FR ของเราเนี่ยมันจะได้เท่ากับ แปดร้อย J นะครับ เป็นนิวตันด้วยนะครับหน่วยของแรงของมันเป็นนิวตันเพราะตัวนี้ให้มานิวตันตัวนี้ก็ให้มาเป็นนิวตันนะครับ รู้ชัวร์แน่นอน รู้สองตัว เอฟ หนึ่ง อ่ะ เอฟ หนึ่ง อาจารย์รู้ได้ไงอ่ะเดี๋ยวอาจารย์พาไปทำ เอฟ หนึ่ง นะครับว่ามันมาจากไหนอ่า คือถ้าเกิดเราเข้าใจ concept ตั้งแต่แรกเนี่ยมัน มันจะไม่ต้องมาถามกันแล้วล่ะนะครับ อ่ะทีนี้ เอฟ หนึ่ง ของเราเนี่ยถ้าเราจำได้นะตอนนี้เราจะหา อ่า วิธี การ หา เอฟ หนึ่ง นะครับวิธีการหา เอฟ หนึ่ง ให้ เป็น Cartesian vector นะครับมา Cartesian vector ต้องเป็น ไอ เจ เค เราจะต้องใช้วิธีการแตกเข้าไป แตกเข้าไปนะครับ แตกเข้าไปในแกน Z แบบนี้นะครับ เราจะใช้การแตกเข้าแกนนะ แต่การแตกเข้าแกนเนี่ย เรามีสูตรนะ ใครไม่รู้ว่าสูตรมันมาจากไหน กลับไปดูเลยนะครับ อ่า แต่ตอนนี้อาจารย์จะช้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าแนะนำอธิบายสูตรนั้นมาอยู่แล้ว อาจารย์มีแต่ไล่ให้เราดูได้ แรงนะครับ ที่เป็น Cartesian vector มันจะเกิดจากขนาดของแรง คูณกับ unit vector ของแรงตัวนั้นนะครับ อ่า เพราะฉะนั้น unit vector อ่า ถ้าเราหา unit vector ได้ขนาดของแรงเรามีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราหา unit vector ได้ของแรง เอฟ หนึ่ง ได้เราก็จะเอา สามร้อย เข้าไปคูณ มันก็จะได้เป็น Cartesian vector อ่ะ ทีนี้เรามาดู unit vector F มันก็จะเท่ากับอะไร cos alpha i บวก cos beta j บวก cos gamma k อ่ะ ตรงนี้นะครับ อาจารย์สอนมาแล้วนะครับ มันเป็นสูตรที่พาพิสูจน์มา เรากลับไปดูเนาะ กลับไปดูนะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่เข้าใจนะครับ อ่ะ ทีนี้ไอตัว cos alpha ของเรา มันก็จะเท่ากับอะไรครับ อัลฟาเราได้เท่ากับ สี่สิบห้า นะครับ cos alpha ก็คือ cos สี่สิบห้า i บวกด้วย หกสิบ นะครับ เบต้ามันทำกับแกน y หกสิบ ก็ cos หกสิบ j บวกด้วย cos นี่ กับแกน z ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ k นะครับ ดูแล้วเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ มันเกิน เก้าสิบ ถ้าเราเข้าใจ concept มันจะออกมาติดลบแน่นอนนะครับ มันจะออกมาติดลบแน่นอน แต่ตอนนี้เรากดเครื่องคิดเลขไปก่อนนะ กดเครื่องคิดเลขไปก่อน เตรียมเอาไว้ เตรียมเอาไว้ cos สี่สิบห้าปึ๊บ square root สองส่วนสอง i บวกด้วย cos หกสิบ เศษหนึ่งส่วนสอง j อ่า cos หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า เห็นไหมลบหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ่อ ลบหนึ่งส่วนสอง k บอกแล้วว่ามันจะต้องติดลบ อ่า ทีนี้เราได้แล้วนะครับ ไอตัว unit vector เนี่ย ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนสีนิดนึง จะได้สร้างความชัดเจนนะครับ อ่า เราก็เอา unit vector มาแทนตรงนี้สิครับ ไอตัวขนาดของแรงเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ นี่เอามาแทน อ่ะ เราก็จะได้ F ปึ๊บ F ของเราก็จะเท่ากับแทนเลยนะครับ อาจารย์เอาตัวชุดนี้มาแทนนะครับ สามร้อย คูณด้วย square root สองส่วนสอง i บวกด้วยหนึ่งส่วนสอง j ลบด้วยหนึ่งส่วนสอง k อ่ะ อาจารย์ก็คูณกระจายเข้าไปนะครับ คูณกระจายกระจายกระจายเข้าไป ได้อะไรนะครับอ่ะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ square root สอง i บวกด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ j ลบด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ k อ่ะอันนี้คือตัว f ของอาจารย์ ซึ่งอาจารย์เขียนเป็นอ่ะ เอฟ หนึ่ง เนาะต้องเป็น เอฟ หนึ่ง ด้วยนะครับ ต้องเป็น เอฟ หนึ่ง อ่าเป็น เอฟ หนึ่ง นะอ่า เอฟ หนึ่ง ของอาจารย์นะครับ ได้ออกมาเป็นรูปแบบของ Cartesian vector แล้ว หนึ่ง ตัว เอฟ หนึ่ง นะครับ คราวนี้มาดูต่อนะครับ มาดูกันต่อ FR ของอาจารย์ อาจารย์เขียนออกมาได้เท่านี้แหละนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกมันวิ่งอยู่ในแกน y ไปทางทิศทางบวกมาจากไหนก็มาจากโจทย์ที่เขาให้มานะครับ มาจากโจทย์ตรงนี้ที่เขาเขียนให้มาตรงนี้นะครับ เราตีโจทย์ออกนะครับมาให้มาแบบนี้นะครับ เรามาเขียนสมการตัวหนึ่งเพื่อสร้างความเข้าใจมันก่อน อาจารย์จะจริงๆถ้าเกิดเป็นกระดาษคำตอบ เวลาเราสอบเราเขียนตอบไปเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้อาจารย์พยายามที่จะให้มันเห็นตัวตัวรูปตัวนี้ด้วย เราจะได้เข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับอ่ะมาดูนะครับ F R ของเราเนี่ยมันจะเท่ากับ F หนึ่ง บวกด้วย เอฟ สอง นะครับอ่าก็แน่นอนอันนี้คือการหาแรงลัพธ์ก็คืออยากได้แรงลัพธ์ก็คือ เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง โดยหลักอยากจะให้ได้ค่า เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง เราต้องทำเป็น Cartesian เอฟ หนึ่ง เป็น Cartesian vector เอฟ สอง เป็น Cartesian vector ก่อนมันถึงจะบวกกันได้โอเคไหมครับอ่าแต่ เอฟ สอง ตอนนี้เราไม่รู้ว่ามันมีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น เอฟ สอง ของเราเนี่ยไม่รู้ว่ามีค่าเท่าไหร่ เราก็เป็นเขียนเป็น เอฟ สอง x i บวก เอฟ สอง y j บวก เอฟ สอง z k แล้วกันนะครับ เพราะเราไม่รู้นะครับ ส่วน เอฟ หนึ่ง เราได้มาแล้วนะครับ เรา copy มาเลยนะครับปึ๊บ copy นะครับ ขอ copy มาเลย เพื่อความง่ายอ่า เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง อาจารย์ได้มาแล้ว เอฟ สอง ได้มาแล้ว FR ได้มาแล้วนะครับ นี่ไง FR ของอาจารย์นะครับ นี่นี่ FR ได้มาแล้ว อาจารย์ลองมาเขียนใหม่ ถ้าเกิดอาจารย์จะเขียน FR ใหม่นะครับ FR ของอาจารย์จะเท่ากับอาจารย์ก็เอา I บวก I อ่ะใช่ไหม J บวก J K บวก K นั่นแหละนะครับอาจารย์ก็ทำตามสเต็ปที่เคยทำมานะครับ ทุกๆข้อทำแบบนี้นะครับ FR ของอาจารย์เท่ากับ แปดร้อย J ก่อนเอาเขียนไว้อย่างนี้นะครับ แปดร้อย J เป็นบวกด้วยนะอ่าเท่ากับ I บวก I ใช่ไหมก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ square root สองบวก F สอง x ทั้งหมด I นะครับอ่าเขียนยาวหน่อยนะครับ บวกด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ ใส่วงเล็บไว้จะได้ไม่งง บวกด้วย F สอง y J นะครับ แล้วก็บวกด้วย ลบหนึ่งร้อยห้าสิบ บวกด้วย F สอง z K อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะโยงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่าอืมหนึ่งร้อยห้าสิบ square root สองตัวนี้นะครับ แล้วเอาตัวนี้มา นี่เป็นชุดของ i นะครับ ชุดต่อมาก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอา เอฟ หนึ่ง ขึ้นก่อนนะ อาจารย์เอา เอฟ หนึ่ง ขึ้นก่อน แล้วก็บวกด้วยตัวนี้ เอฟ สอง วาย หลังจากนั้นก็มาบวกอีกใส่วงเล็บไว้นะครับ จะได้ไม่งง ลบหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับ บวกด้วย เอฟ สอง แซด ตัวนี้นะครับ นะ ตัวนี้นะครับ อ่า ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ อ่า คราวนี้ คราวนี้เราอยากได้นะครับ เอฟ สอง นะ เราก็มาแก้สมการนะครับ ตามค่อยๆตามมาเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ FR ของอาจารย์เนี่ย โอ้ ขอโทษนะครับ จริงๆแล้วไอ้ FR ของอาจารย์เนี่ย ถ้าอาจารย์เขียนแยกจริงๆเนี่ย มันก็คือ ศูนย์ ไอ บวก แปดร้อย เจ บวกด้วย ศูนย์ เค แบบนี้ถูกไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์จะมาแก้สมการนะครับ ออกมาเนี่ย อาจารย์จะเอาตัวนี้มาต่อเลยแล้วกัน เดี๋ยวอาจารย์กลัวพวกเรางงนะครับ อ่ะนี่มันเท่ากันเนาะ มันเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์จะโยงให้เห็น ศูนย์ ไอ มันก็จะเท่ากับตัวชุดนี้นะครับ อาจารย์ก็เขียนให้ใหม่เลยนะครับว่า ศูนย์ ไอ มันจะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก สอง บวก เอ่อ square root สอง บวก สอง x i อ่า อีกชุดหนึ่งเอาสีเขียวโยง แปดร้อย อ่า เป็นชุด J เราอาจารย์ก็จะเขียนนะ แปดร้อย J เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก F สอง Y J นะครับ อ่า ส่วนตัวสุดท้ายเอาสีอะไรดี สีน้ำตาลนะ ศูนย์ K อ่ะ ไปหาตัวนี้นะครับ มันก็จะได้เป็น ศูนย์ K เท่ากับ ลบหนึ่งร้อยห้าสิบ บวกด้วย F สอง Z K อ่ะ ไอตัว I เนี่ยมันตัดกันทิ้งได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ K ก็ตัดกันทิ้งได้ มันก็จะเหลือทิ้งสมการไว้ให้เรา สำหรับตัวแรกนะครับ อาจารย์เอาสีม่วงมาเป็นตัวแก้สมการ มันก็จะเท่ากับ ศูนย์ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ square root สอง บวกด้วย F สอง x ตัวนี้ก็เป็น แปดร้อย นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกด้วย F สอง y ตัวต่อมาก็คือ ศูนย์ เท่ากับ ลบหนึ่งร้อยห้าสิบ บวกด้วย F สอง z นะครับ สมการตัวแปรเดียวนะครับ มันก็แก้สมการได้ทันทีเลยนะครับ แก้สมการออกมาเป็น f สอง x จะเท่ากับลบหนึ่งร้อยห้าสิบ square root สอง เดี๋ยวอาจารย์กดเครื่องคิดเลขทีหลังนะครับ ตัวนี้ก็เท่ากับ f สอง y เท่ากับ แปดร้อย ลบหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็คือ f สอง z จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า แบบนี้นะครับ f สอง z เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า กดเครื่องคิดเลขต่อให้มันเป็น ตัวเลขที่เป็นทศนิยมนะครับ ก็จะได้เท่ากับลบ สองร้อยสิบสองจุดหนึ่งสามสอง นะครับ นิวตัน เท่ากับ หกร้อยห้าสิบ นิวตัน อันนี้เท่ากับตัวนี้อยู่แล้ว อ่ะ เอฟ สอง เราได้แบบนี้ หมายความว่า อะไร หมายความว่า เขียนตัวใหญ่ๆ ปึ๊บ เอฟ สอง ของเราจะเท่ากับ ลบ สองร้อยสิบสองจุดหนึ่งสาม แล้วกัน I บวกด้วย หกร้อยห้าสิบ J บวกด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ K นี่คือ เอฟ สอง ของเรานะครับ นี่คือ เอฟ สอง ของเรา อ่ะ โจทย์หา เอฟ สอง ไหม โจทย์เขาหาอะไรเดี๋ยวกลับไปดู พูดเยอะก็ลืมนะครับ เขาให้หาขนาดและทิศทางของ เอฟ สอง นะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่จบ ยังไม่จบขนาดของ เอฟ สอง คืออะไรก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ง่ายๆแล้วนะครับ สเต็ปเดิมนะครับ ขนาดของ เอฟ สอง ของเรานะครับ ก็จะเท่ากับ square root อ่าลบ สองร้อยสิบสองจุดหนึ่งสาม กำลังสอง บวกด้วย หกร้อยห้าสิบ กำลังสอง บวกด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ กำลังสอง อ่ะ เขียนซะยาวเกินเลย อ่ะ ได้เท่าไหร่กดเครื่องคิดเลขก่อนนะครับใช้เวลานิดนึงนะครับ สองหนึ่งสองจุดหนึ่งสาม กำลังสอง บวก หกห้าศูนย์ กำลังสอง บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ กำลังสอง ปุ๊บ โอ้ เจ็ดร้อย นิวตัน นะครับ ได้ เจ็ดร้อย นิวตัน อ่า นี่คือขนาดของ เอฟ สอง แต่ทิศทางยังไม่ได้นะครับ ทิศทางเรารู้อยู่แล้ว นี่ จาก จากตรงนี้เนี่ย เอา unit ขนาดของ unit vector มาหาเลยนะครับ นี่ ถ้าจากสูตรที่เราคิดเนี่ย คือสูตรตัวนี้แหละ เอาทิศทางมันมาหานะครับ สูตรมันว่า cos อัลฟาจะเท่ากับ A อ่า ไม่ใช่ A มันคือ เอฟ สอง เอ็กซ์ นะครับ ส่วนด้วย F ขนาดของ เอฟ สอง X อ่า มันคืออะไร มันคือลบ สองร้อยสิบสองจุดหนึ่งสาม ส่วนด้วยขนาดก็คือ เจ็ดร้อย นะครับ อ่า นี่คือตัวแรกนะ ส่วน cos เบต้านะครับ ก็คือ เอฟ สอง วาย ส่วนด้วยขนาดของ เอฟ สอง วาย ก็เท่ากับ หกร้อยห้าสิบ ส่วน เจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็ cos แกมมาจะเท่ากับ เอฟ สอง แซด ส่วนด้วยขนาดของ เอฟ สอง แซด นะครับ ซึ่งจะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย เจ็ดร้อย ฮะ อาจารย์ก็จะเดี๋ยวจะจะโยงให้ดูนะครับ นี่ สองร้อยสิบสอง นี่นะครับ นี่คือ เอฟ สอง นะครับ อันนี้คือ เอฟ สอง แต่ตัวนี้มันอยู่ในแกน x อยู่ใน i เนี่ย ส่วนด้วยขนาดของ เอฟ สอง อ่ะ อาจารย์โทษที อาจารย์ลบตัวนี้ออกก่อน อ่า ขนาดของ เอฟ สอง นะครับ เจ็ดร้อยนะครับ หารเข้าไป หารเข้าไปนะครับ หกร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อย ตรงนี้นะครับ หารเข้าไป แล้วก็แก้สมการออกมานะครับ อัลฟาจะเท่ากับเท่าไหร่ก็ arc cos ไปนะครับ arc cos ตัวนี้นะครับ มันคือการแก้สมการนะครับ อ่า เอาให้เข้าใจกันไปเลย อืม ตัวนี้ติดลบ สังเกตไว้ดีๆนะ ตัวที่มันติดลบเนี่ย นี่ ตัวนี้ติดลบ ติดลบ ค่าของมันเนี่ย จะเกิน เก้าสิบ นะครับ จะเกิน เก้าสิบ แล้วก็มันก็จะเห็นว่ามันจะไปอยู่ในแกนลบนะครับ ของตัว x เนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะไปอยู่ในแกนลบ เนี่ย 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 ค่าเนี่ย จะไปอยู่ในแกนลบ อ่ะ กดเครื่องคิดเลขออกมาครับ ปึ๊บ อัลฟาของเราจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปด องศา เบต้าของเราจะได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด องศา แล้วก็แกมมาของเราได้เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหก องศา อ่า เห็นไหมครับ ตัวที่อาจารย์ ตัวที่อาจารย์บอก เกิน เก้าสิบ เกิน เก้าสิบ นะ อ่า แล้วก็ไปอยู่ในแกนเป็นลบอยู่แล้วนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราได้ขนาดและทิศทางนะครับ ขนาดเราก็ได้เป็นคำตอบของมัน ทิศทางก็คือคำตอบของมัน ก็จบกระบวนการนะครับ เรียบร้อย โรงเรียน โรงเรียนอะไรนะ โรงเรียน static code แล้วกันนะครับ อืม โรงเรียนอาจารย์เจริญชัยนี่แหละ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์หนึ่งที่มีความซับซ้อนนิดหนึ่งจากตัวโจทย์ของมันอะที่มันไม่ได้บอก เอฟ สอง มานะครับ ไม่ได้บอกอ่าตัว เอฟ หนึ่ง มาเป็น Cartesian vector แบบดีๆ เราจะต้องไปหาก่อน แล้วก็มาซ่อนเงื่อนด้วยการใส่ FR เข้าไปในแกนโดยที่มันไม่ได้เขียนมาให้เราดู มันก็ต้องทำให้เราต้องได้เกิดการตีความเกิดขึ้น พอเกิดการตีความเนี่ย มันจะส่งผลอาจจะทำให้เราทำผิด เนี่ย เนี่ยคือสิ่งที่อยู่ในโจทย์พวกแบบนี้นะครับ โจทย์พวกแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกต้องเจอโจทย์ที่มัน มีซับซ้อนเข้าไปหน่อยนะครับโจทย์ที่เป็น basic มันคือโจทย์สร้างความเข้าใจแต่ไอโจทย์ที่มันซับซ้อนเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลากับมันเยอะถ้าไม่มีใครมาติวให้เรานะถ้าไม่มีใครมาติวหรือใครพาทำแบบที่อาจารย์พาทำในโจทย์ที่มันเป็นโจทย์ซับซ้อนนะเราก็จะใช้เวลาทำได้ไหมอาจารย์เชื่อว่าถ้าเราดูตอนนี้มาถึงตอนนี้เราทำได้หมดแหละแต่เราจะใช้เวลาเยอะสมมุติว่าถ้าอาจารย์สอนเนี่ย โจทย์ข้อหนึ่งเราจะใช้เวลา สิบห้าถึงสามสิบนาทีไม่เกินนั้นแต่ถ้าเกิดเราไปทำเองสร้างความเข้าใจเองอ่ะกว่าจะเข้าใจอาจารย์คิดว่าโจทย์ข้อหนึ่งเนี่ยเราอาจจะใช้เวลา สามถึงสี่ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับชั่วโมงนะ อาจจะใช้เวลามากกว่านั้นเพราะฉะนั้น ทางลัดที่ดีที่สุดทำให้เราเข้าใจเร็วที่สุด คือ ให้ใครก็ได้ที่เขามีความเข้าใจจริงๆเนี่ยมาสอนเรานะครับหรือไม่งั้นก็ต้องมาติดตามคลิปที่อาจารย์สอนไปนะครับเราจะได้เข้าใจไอ้ตัวโจทย์ที่มันลึกๆกว่านั้น โอเคสำหรับเรื่องของระบบแรงสามมิติเนี่ย มันยังไม่จบเท่านั้นนะครับ เท่าที่เราดูมานะครับ ทุกอย่างนะครับทุกอย่างมันจะออกจากจุดศูนย์ origin แบบนี้นะครับไอ้จุด origin แบบนี้คือโจทย์ที่มัน basic basic นะครับออกมา basic แต่ว่ามันเป็นพื้นฐานของความเข้าใจในเรื่องการแก้สมดุลของอนุภาคนะครับเป็นเรื่องการแก้ความเข้าใจนะ ในการที่เราจะเรียนต่อไปเป็นเรื่องของสมดุลของอนุภาค นะเดี๋ยวอาจารย์จะสอนต่อในบทถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้เป็นหลักให้ให้ชัดเจนก่อน พอเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับพอเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะไปแก้สมดุลอนุภาคได้แบบสบายๆนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับสบายๆเลย แต่เรื่องต่อไปเนี่ยมันจะไม่แรงเนี่ยทุกตัวที่เข้ามาเนี่ยมันจะไม่ออกจากจุด ศูนย์ตัวเนี้ยจุด origin ตัวเนี้ยนะครับมันจะไปออกตรงไหนก็ไม่รู้นะครับมันจะไปออกเขาเรียกว่าต้องใช้ vector ระบุตำแหน่งในการช่วยในการที่ทำให้เราสามารถคำนวณได้ง่ายมากขึ้นนะ โอเคนะเดี๋ยวเราไปเรื่องต่อไปกันนะครับ ก็ ใครยังไม่มีพื้นฐานที่ดีกลับไปดูนะครับสู้ๆนะอาจารย์จะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ใครถ้าไม่เข้าใจนี่สามารถถามอาจารย์ได้ตลอดทิ้งคำถามไว้ก็ได้นะครับ หรือใครที่มาเรียนกับอาจารย์โดยตรงนะครับก็ มาถามอาจารย์ได้เลย ถ้าเห็นถ้า รู้จักหรือได้เรียนกับอาจารย์อ่ะจะรู้ว่าอยู่ในห้องอาจารย์ก็เต็มที่ขนาดไหนนะครับ อาจารย์ มีกี่ร้อยคนเนี่ยอาจารย์ก็เดินหาหมดทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับที่จะถามอาจารย์ อาจารย์จะอธิบายให้เราเข้าใจทุกคนนะครับ แต่อาจารย์อาจจะไม่ได้บอกตรงๆว่าทำยังไง แต่อาจารย์จะสอนเพื่อให้เราทำความเข้าใจ และเราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งอาจารย์นะครับ สอนให้อ่านหนังสือก็สอนให้อ่านหนังสือให้เข้าใจด้วยตัวเองได้นะครับ เพราะฉะนั้น พยายาม มีโอกาสได้เจออาจารย์ ในห้องหรือในคลาสที่อาจารย์สอนติดต่อมาถามมาได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ